เดี๋ยวน้าโต้งจะพามาดูความแตกต่างระหว่าง พ่นปุ๋ยทางใบ ให้ปุ๋ยระเบิดหัวสูตร สิบห้า สิบ สิบห้า บวก ศูนย์ ศูนย์ หก ศูนย์ กับของแปลงเพื่อนบ้านที่เขา ไม่ค่อยได้พ่นปุ๋ยทางใบ อาจจะพ่นแค่ครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยแล้วใช้คน ก็สวัสดีครับเพื่อนๆเอ่อ เอ่อเดี๋ยวน้าโต้งจะมีคอนเทนต์แปลกๆ มีเป็นเอ่อไอเดียแปลกๆคอนเทนต์แปลกๆมาหนึ่งก็คือเรียกว่า แอบส่องมันเพื่อนบ้านนะครับเพื่อนๆ แอบส่องมันเพื่อนบ้าน เพราะว่า หลังจากน้าโต้งคือพาดูแต่แปลงของตัวเองแล้วเนี่ยของตัวเองแล้วเนี่ยก็อยากให้น้าโต้งไปดูแปลงก็อยากน้าโต้งก็อยากดูแปลงของของเพื่อนบ้านบ้างว่า เขาเขาเป็นยังไง ดูของเราดูของเขาเนี่ยอย่างอย่างเนี้ยแปลงนี้ห้วยบงเก้าศูนย์ของน้าโต้ง แล้วก็แปลงขวามือเนี่ยนะครับเพื่อนๆดู ดูนะครับเพื่อนๆซูมนะครับ นี่คือแปลงแขกดำของเพื่อนบ้าน นะครับมันก็มีถนนขั้นกลางนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเดี๋ยวน้าโต้งจะพาไปดูว่า แปลงของน้าโต้งแล้วก็แปลงของเพื่อนบ้านเขาเนี่ย หัวจะดกต่างกันมากไหม เราอาจจะไม่ได้ใช้ปุ๋ยเหมือนกันเขาอาจจะไม่ได้พ่นทางใบกับพ่นหรือเปล่าน้าโต้งพ่นเขาไม่ได้พ่น เรามาดูหัวต่างกันระหว่าง พ่นปุ๋ยทางใบ ให้ปุ๋ยระเบิดหัวสูตร สิบห้า สิบ สิบห้า บวก ศูนย์ ศูนย์ หก ศูนย์ กับของแปลงเพื่อนบ้านที่เขา ไม่ค่อยได้พ่นปุ๋ยทางใบอาจจะพ่นแค่ครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยแล้วใช้คนละยี่ห้อกับเรา มาดูว่าของใครจะดีกว่ากันนะครับเพื่อนๆอันนี้เราก็รู้ว่าเขาใช้พารายูแต่ก็ไม่พูดกันของเราใช้อีกคันหนึ่งก็ใช้ปุ๋ยอะไรเพื่อนๆก็รู้กันอยู่นะครับเดี๋ยวเราต้องจะพาไปดูอันนี้เป็นคอนเทนต์ใหม่ๆของน้าโต้งคือว่าแอบดูแปลงมันสำปะหลังเพื่อนบ้านนะครับแอบส่องนะครับเพื่อนๆโอเคเดี๋ยวไปดูกัน ก็สำหรับคลิป แอบส่องมันเพื่อนบ้านนะครับแอบส่องมันเพื่อนบ้านแปลงข้างๆกันเดี๋ยวน้าโต้งจะพาไปดูของเพื่อนๆเพื่อนแปลงเนี้ยของน้าโต้งนี่ของน้าโต้งนี่ห้วยบงเก้าศูนย์ อ่าอันนี้ก็คือระยองสี่ห้วยบงเก้าศูนย์ ถัดของน้าโต้งไปนั่นก็คือแขกดำ สามสายพันธุ์แล้วก็อ่า ku 72 เกษตรศาสตร์ เจ็ดสิบสองนะครับ ก็เลยแต่โอเคอันนี้เดี๋ยวต้องจะพามาดูแปลงของเพื่อนบ้าน นะครับอันนี้คือแขกดำ ปลูกเอ่อ ของเขาน่าจะสี่เดือนเพราะของเราต้นในห้าเดือนเขาน่าจะสี่เดือนกว่าเขาปลูกหลังในต้นมาเป็นสักเดือนหนึ่ง นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าของเขาเป็นยังไงบ้างครับ เดี๋ยวครับไปดูก็สวยงามนะครับเพื่อนๆด้วยกันที่แขกดำนี่ก็จะ โตเร็วแล้วก็งามอยู่แล้วนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวพาไปดูกันว่าเป็นยังไงบ้าง ต้องจะพาไปส่องเลย แต่ของคนเนี้ย ของคนนี้ยอมรับว่าเขาทำสะอาดเพราะว่าเขาเขาอยู่เขาอยู่ที่นี่ เขาเป็นคนพื้นที่นี่แหละครับแล้วก็ทำไร่เยอะมากนี่ครับเพื่อนๆแปลงเขาก็ถือว่าสะอาดด้วยครับแขกดำ แขกดำดูได้ยังไงก็เนี่ยครับเนี่ยไอ้เวลาแห้งแล้วมันก็จะ ก็จะไม่ ก็ไม่ร่วงแบบนี้ครับเนี่ยเต็มไปหมดครับ นี่ครับคือของเพราะว่าคนนี้เขาเขามีเครื่องมือเครื่องมือครบแล้วเขาก็เป็นรายใหญ่ เป็นเถ้าแก่อ้อยรายใหญ่ครับเขาทำไร่มันด้วยไร่อ้อยด้วยมีรถตัดอ้อยตัดอะไรเบ็ดเสร็จครับเขาทำเยอะ แล้วเราก็แอบส่องมันเขานิดหนึ่ง เพราะคนนี้เขาเก่ง อันนี้ยอมรับดูชาวไร่แล้วนี้เครื่องมือเขาพร้อมทำให้เจ้าเนี้ย เดี๋ยวขุดดูหัวมันเขานะครับเพื่อนๆว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ เห็นของเขาแล้วก็ปลื้มดูครับสะอาดแค่ไหนครับเพื่อนๆลองนิยาถ้าไม่มีจากเส้นของเรายังสู้ไม่ได้เลยนะครับ <laughs> โอเคเดี๋ยวมาดูกัน เดี๋ยวเรามาดูหัวกันนะครับ ว่าแปลงของเพื่อนบ้านเนี่ยไอตัวแขกดำอายุสักประมาณสักประมาณใกล้ๆจะสี่เดือนแล้วล่ะเพราะว่าเขาปลูกหลังกระต้งประมาณเดือนหนึ่ง เดี๋ยวมาดูหัวกันนะครับเพื่อนๆว่า หัวเขาดีไหม <coughs> นะครับนี่ครับเพื่อนๆเราต้องโกยให้ดูแล้ว นี่ครับหัวก็ดกใช้ได้นะครับเพื่อนๆแต่ว่า แต่ว่าดูแล้วไม่ค่อยใหญ่มากครับ ดูแล้วยังไม่ค่อยใหญ่มากครับเพื่อนๆ ประมาณยังไม่ถึงกระทิงแดงเลย สองนิ้วได้ครับสองนิ้วได้ก็อะไรเงี้ยครับเพื่อนๆเราต้องให้ดูประมาณเนี้ย อีกต้นหนึ่งนะครับเพื่อนๆเนี่ย ก็หัวไม่ค่อยใหญ่มากนะครับเพื่อนๆก็ดกอยู่นะครับแต่ว่าไม่ค่อยใหญ่มาก นี่ครับเพื่อนๆอืมหัวไม่ค่อยเท่าไหร่อ่ะเพื่อนๆดูละ นี่เป็นเพราะว่าคืออย่างที่บอกว่า เขาฉีด ฉีดเขาไม่ได้ฉีดทางใบหรือเปล่าหรืออะไรหรือเปล่าเพราะว่าของเราต้องฉีดของเขาไม่ได้ฉีดนะครับเพื่อนๆเนี่ยดูหัวกัน นี่ครับ นี่ครับเพื่อนๆหัวก็เยอะอยู่อะไรอยู่แต่ว่าไม่ดกแล้วก็ ดูห่างๆนะครับเพื่อนๆแล้วหัวไม่ค่อยใหญ่ นี่ครับแต่การจัดแปลงเขาสะอาดสุดยอดนะครับเพื่อนๆแต่หัวเขา อืม นะครับอันนี้แปลงของเพื่อนบ้านนะครับ ปิดปิดไป กบไปครับ ปิดไว้นะครับ นี่ดีครับเพื่อนๆสำหรับ คลิปแอบส่องแปลงของเพื่อนบ้าน แขกดำอายุสักประมาณ จะสี่เดือนแล้วล่ะสามเดือนกว่าๆเนี่ยว่าประมาณเท่านี้นะครับเพื่อนๆ ก็ เดี๋ยวยังไงคลิปหน้า น้าโต้งจะไปส่องแปลงไหนอีกนะครับเดี๋ยวก็จะทำให้เพื่อนๆดูนะครับอันนี้แอบส่องของเพื่อนบ้านนะครับ แปลงข้างๆกัน <laughs> โอเคนะครับผมครับสวัสดีครับ